สวัสดีครับขอบคุณ FC นะครับผมบ้านฮักนะครับผมทุกๆบ้านเลยวันนี้นะครับผมน้องเบนบ้านอะไรบ้านเบน นี่เลย
พี่นัทเกาหลี
พี่นัท เกาหลีนะครับขอบคุณ
ซีเกมแฟมิลี่
ซีแกรมแฟมิลี่บ้านฮักซีแกรมแฟมิลี่ ขอบคุณ
กำลังใจบอสบิ๊กจากแก๊งแม่ฮัก
กำลังใจบอสบิ๊กจากแก๊งแม่ฮัก
หยี บ้านห้องมังอาจ
บ้านฮักน้องอาร์ตนะครับขอบคุณบ้านฮักน้องอาร์ตด้วยเด้อ
นะครับพี่แต่งนะครับ
พี่แตงนะครับพี่แตงนะครับ พี่แตงน้องก็ไก่นะครับ
อันนี้บ้านฮักนะขอยบอฟินครับ
แล้วก็ บ้านฮักนะพอยบอฟินนะครับเดี๋ยวไปถ่ายลงให้นะครับรวมมาหลายคนเลย
แม่รัตดาอุดร
แม่รัตดาอุดรขอบคุณครับแม่รัตดาอุดร
พี่สาวแม่ฮักน้องยูริ
พี่สาวบ้านฮัก แม่ฮักน้องยูริขอบพระคุณครับเมื่อแล้วแล้วก็ขอบพระคุณบัตรทุกใบหัวใจทุกดวงเจอกัน EP 47 นะครับผมกับโตเกียวมิวสิค live streaming นะครับ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณพี่เฟิร์นเช่นเคยนะคะ ที่ให้กำลังใจบิ๊กในทุก episode เลยนะคะ แล้วก็ขอบคุณรอบนี้ พี่แจ็คกี้แม่แจ็คกี้จาก USA นะคะ แล้วก็ขอบคุณพี่กัญญาจากบ้านฮักน้องชอปเปอร์ด้วยนะคะ น้องเก่งมากๆค่ะบิ๊กชื่นชมในตัวน้องเสมอค่ะ แล้วก็ขอบคุณ พี่สาวพอบ้านฮักน้องยูริด้วยนะคะ สุดท้ายขอบคุณแม่ฮักเบบีชอปเปอร์นะคะ ขอบคุณทุกๆกำลังใจนะคะ ที่ส่งมอบให้นะคะ ให้สร้างผลงานต่อไปและติดตามผลงานของพวกเราต่อๆไปนะคะ รักแม่ๆทุกคนนะคะ
นางเอกสาวมาแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีแม่ๆทุกท่านเลยเนาะค่ะเนาะมื้อนี้กะจบลงไปแล้วนะคะสำหรับ EP ที่ 46 นะคะ เวทีชีวิตซีซั่น2นะคะ ขอขอบคุณมาลัยจากบ้านฮักนะคะ ตาแอนนี่นะคะ แล้วก็ขอขอบคุณมาลัยจากแม่ลูกหมีนะคะ ช่อดอกไม้สวยๆนะคะ ขอบคุณนะคะ เงินรางวัลน้ำใจจาก แม่ฝนนะคะ บ้านฮักของพี่อาร์นะคะ ขอบคุณ แรงเชียร์แรงใจจากแม่ๆทางบ้านด้วยนะคะ พอกันมือหนาด้วยค่ะเด้อขอบคุณหลายๆค่ะ
น้องมัดหมี่เดินมาค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็ ขอบคุณบัตรทุกใบหัวใจทุกดวงนะคะ ขอบคุณ FC ทุกท่านเลยนะคะ ขอบคุณมาลัยจากบ้านฮักคุณตุนี่ค่ะ ขอบคุณมาลัยจาก แม่ขวัญระยอง แม่คำน้องยูรินะคะ ขอบคุณช่อดอกไม้ ช่อดอกไม้นะคะ จากแม่ฮักเกาหลีนะคะ ขอบคุณมาลัยนะคะ จากแม่โจ๊ะนะคะ นี่ให้น้องมัดหมี่นะคะ แล้วก็ ขอบคุณแม่ๆนะคะ ที่มาชมด้านหน้าเวทีด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ น้องมัดหมี่ขอบคุณค่ะ โอ้พอเห็น <laughs> เห็นบ่ เห็นบ่ค่ะ
ช่อนี่ฮักนี่เลยบ่เนี่ย สวัสดีครับผมน้องอาร์ตโตเกียวมิวสิกนะครับก็จบลงไปแล้วนะครับผมสำหรับ
สวัสดีค่ะบอสหรือยังสวัสดีค่ะ
EP เวทีชีวิตซีซั่น2นะครับผมก็ขอแสดงความยินดีกับทีมชนะนั้นนะครับผมแต่มื้อนี้นะครับน้องอาร์ตก็ชนะเหมือนกันนะครับแต่ไม่ได้ชนะทีมไม่เป็นไรแต่มื้อนี้ชนะใจตัวเองนะครับผมแล้วก็เป็นอีกหนึ่งก้าวที่เรียกได้ว่าน้องอาร์ตได้พัฒนาเจ้าของกันไปนะครับผมเพื่อเป็นบุคลากรที่ดีของค่ายเพลงโตเกียวมิวสิกเฮานะครับก็ขอขอบคุณนะครับผมทุกๆกำลังแรงเชียร์แรงใจที่คอยสนับสนุนน้องอาร์ตมาโดยตลอดนะครับผมแล้วก็เมื่อนี้ก็ได้รับคำชมเป็นแบบว่า เห็นการพัฒนานะครับผมแล้วก็ดีใจมากๆนะครับอากาศสัญญาว่าจะพัฒนาต่อไปนะครับผมให้แบบให้เก่งหมดแหละนะครับผมขอขอบคุณนะครับผมสำหรับมาลัยกำลังใจนะครับจากมัมมัม FC โตเกียวมิวสิกเฮานะครับนี่ช่อใหญ่เลยจากบ้านฮักน้องเต้าหยีนะครับแล้วก็ขอบคุณกำลังใจนะครับผมจากแม่พุ่มนะครับผมเป็นพวงมาลัยห้อยคอนะครับแล้วก็มีกำลังใจจากมัมอ้อยนะครับผมขอบคุณครับ แล้วก็มีติ๊บมือนะครับผม เยอะมากจากมัมฝนนะครับผมขอขอบคุณมากๆนะครับแล้วก็ขอขอบคุณช่อนะครับผม สีชมพู นะครับจากมัมพิพัฒน์สุดสวยนะครับผมขอบคุณมากๆครับ แล้วก็ขอบคุณกำลังใจนะครับผม จากแม่ฮักหยี2นะครับผมเป็นช่อสีฟ้าน่ารักมากครับแล้วก็ขอบคุณกำลังใจ จากมัมพี่ฮักนะครับผมขอขอบคุณมากๆทุกๆกำลังแรงเชียร์แรงใจนะครับผมเด้อก็ฝากเอ็นดูนะครับผมพวกเราทีมงานโตเกียวมิวสิกทุกท่านแล้วก็ฝากเอ็นดูน้องอาร์ตไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะครับผมขอบคุณครับ โอ้
สวัสดีครับคุณชินจังทีมบีนะครับวันนี้นะครับต้องขอบพระคุณมาลัยสวยๆนะครับใหญ่ๆจากบ้านทางครูชินจังนะครับแล้วก็จากบ้านคู่นะครับครูชินจังก้องวายุด้วยนะครับขอบพระคุณทุกกำลังแรงเชียร์แรงใจเลยนะครับเมื่อนี้ถึงว่าสิบสนะแต่ว่ากัสนาใจ FC สนาใจผู้ชมทางบ้านนะครับขอบคุณหลายเด้อครับที่ฮักแพงที่สนับสนุนที่เป็นกำลังแรงใจให้นะครับขอบคุณหลายๆครับ
สวัสดีครับน้องมาโตเกียวมิวสิกนะครับผมก็สำหรับ EP นี้เวทีชีวิต EP ซีซั่น2นะครับก็จบแล้วนะครับผมก็ขอบคุณทุกๆคนมากๆนะครับขอบคุณทุกคะแนนโหวตขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณทุกแรงเชียร์ไม่ว่าจะเป็นทางออนไลน์หรือว่าอยู่ที่หน้าเวทีนะครับขอบคุณมากๆเลยนะครับผมแล้วก็ขอบคุณแรง support นะครับผมทั้งมาลัยแล้วก็ช่อดอกไม้ด้วยนะครับจากพี่แม่ FC ไม่ว่าจะเป็นในด้อมตะหวานหรือว่าจากทางเพจเฟซบุ๊กที่ติดตามกันนะครับผมก็ขอบคุณมากๆเลยนะครับผมสำหรับ EP นี้ก็ ไม่มีอะไรจะพูดมากกว่านี้นอกจากคำว่าขอบคุณนะครับทุกคนแล้วก็จะทำให้ ทุกคนไม่ผิดหวัง อีกต่อไปนะครับ จะพัฒนาขึ้นไปเรื่อยๆนะครับผมรอติดตามพวกเราด้วยนะครับ
สวัสดีค่ะ น้องเจนนี่นะคะ จบไปแล้วนะคะ เป็นไงบ้างสนุกไหมคะ วันนี้นะคะหนูต้องกราบขอบพระคุณนะคะ มาลัยน้ำใจจากแม่แม่มัมมัมทุกท่านนะคะ จาก FC ทุกท่านเลยนะคะ ก่อนอื่นก็ขอขอบคุณนะคะด้อมบ้านฮักน้องเจนนี่ซีโฟหรือว่าน้อง ก็เจนนี่ซีโฟนั่นแหละ <laughs> นะบ้านต้าตัวเล็กแล้วก็บ้านฮักเกิดแต่กับกูนะคะบ้านฮักเคียวโกะนะคะ ขอบคุณมาลัยจากมัมมัมทุกคนเลยนะคะ แล้วก็ขอบคุณนะคะ กำลังใจแม่ฮักเบบีชอปเปอร์นะคะ แล้วก็ขอบคุณ แม่ขวัญระยองบ้านน้องยูริด้วยนะคะ ขอบคุณนะคะ แล้วก็ขอบคุณนะคะมัมกัญญาจากบ้านฮักน้องชอปเปอร์ค่ะ ขอบคุณมัมอ้อจากบ้านฮักพี่กีตาร์นะคะ ขอบคุณทุกๆกำลังใจเลยนะคะขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับกีตาร์เองนะครับ ก็ขอขอบพระคุณทุกๆ ความรักความอบอุ่นที่มอบมาให้โดยตลอดนะครับ ขอบคุณที่มองเห็นแล้วก็คอย support กีตาร์ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของคอมเมนต์หรือว่าทางความรู้สึกต่างๆ ทุกอย่างเลยนะครับกีตาร์เองขอขอบคุณมากๆและณวันนี้คือขอบคุณ มัมอ้อมหมกเขียวนะครับ ขอบคุณ มัมบุญมีกับน้าเจจากแม่ฮักสวีเดนนะครับผมขอบคุณมากๆเลยนะครับผมขอบคุณมากๆจริงๆครับ แล้วก็ขอขอบคุณ พี่นิกกี้อังกฤษนะครับผมแล้วก็ขอขอบคุณบ้านฮักเต้าขี้นะครับผมแล้วก็ขอขอบคุณ แม่กนกพรนะครับ พี่แจ็คกี้นะครับผมพี่แจ็คกี้นะครับแม่ฮักน้องชอปเปอร์นะครับมัมอ้ำนะครับผมขอบคุณมากๆจริงๆครับ ขอบคุณครับ ก็จะทำหน้าที่ของตัวเองให้ดีเหมือนเดิมต่อไปเรื่อยๆครับไปแล้วครับขอบคุณครับ
สวัสดีครับผมก็สำหรับ EP นี้นะครับก็สนุกมากๆแล้วก็เต็มที่มากๆเป็น EP ที่รอคอยนะครับผม EP ชีวิตนะครับผมแล้วก็วันนี้ได้แสดงศักยภาพตัวเองหลายอย่างมากๆ แล้วก็เป็นอีกอย่างหนึ่งที่หลายๆ คนยังไม่เคยเห็นนะครับผมก็หวังว่าทุกคนจะชื่นชอบแล้วก็ประทับใจในโชว์ของพวกเราทีมซีนะครับผมแล้วก็รวมถึงโตเกียวมิวสิคทุกคนนะครับก็สำหรับวันนี้ขอบคุณมาลัยนะครับผมจากบ้านฮักมาหมีฮักเบบีนะครับผมจากแม่ฮักเบบีนะจากมัมชินชินแล้วก็มัมน้อยๆนะครับที่บินมาจากเยอรมันเลยดีใจมากๆครับที่ได้เจอนะครับ แล้วก็ขอบคุณแม่บุภานะครับผมขอบคุณแม่แจ็คกี้ USA ด้วยนะครับผมแล้วก็ขอบคุณแม่โจ๊NL ด้วยนะครับผมแล้วก็ขอบคุณมัมกัญญาด้วยนะครับผมแล้วก็ขอบคุณ แม่ขวัญระยองด้วยนะครับผมขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณทุกๆความรักเลยที่ยังคงมอบให้กันเสมอนะครับ จะบอกว่าดีใจแล้วก็ชอปเปอร์ก็มีกำลังใจในการที่จะพัฒนาตัวเองต่อไปเรื่อยๆนะครับผม ยังมีอีกเยอะครับในสิ่งที่อยากจะให้ทุกคนได้เห็นในตัวเด็กคนนี้นะครับผมก็ ฝากเป็นกำลังใจแล้วก็ฝากติดตามชอปเปอร์รักชอปเปอร์ด้วยนะครับผมก็ชอปเปอร์ก็รักทุกคนเหมือนกันนะครับขอบคุณนะครับ
สวัสดีครับสกายโตเกียวมิวสิกครับผมมื้อนี้กับสิ่งอย่างที่ท้าทายมากๆแนวใดที่ผมบ่เคยได้เฮ็ดผมก็ได้เฮ็ดนะครับผมมื้อนี้ก็ขอบคุณมาลัยจากช่อดอกไม้จาก มีมนนะครับผมแล้วก็มาลัยจากน้องเฮงน้อยด้วย แล้วก็ขอบคุณแม่อ้ำด้วยนะครับผมแม่อ้ำแล้วก็แม่แจ็คกี้ USA ด้วยนะครับแม่อ้ำเป็นไก่ยุ่งหันครับ แม่ฮักพี่ชอปเปอร์นะครับก็ขอบคุณทุกๆแรงเชียร์แรงใจนะครับผมก็สิ แค่การพัฒนาต่อไปเจอกัน EP หน้าครับผมขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงเด้อสุขสุขครับขอบคุณครับ
สวัสดีครับบานฮักคุณแอกนะครับวันนี้มาขอบคุณมาไล่ป้าดพี่น้องในใจสุดเพชรที่แดงในชีวิตนะครับขอบคุณมาลัยน้ำใจจากบ้านฮักคุณแอกด้วยนะครับขอบคุณซอดอกไม้นะครับจากบ้านฮักคุณแอกถึงบ้านห้องที่มียังเกิดขึ้นแน่ครับผมเนาะให้กำลังใจกันครับขอบคุณมาลัยด้านหลังนะครับไม่ยอมออกมาบ่ได้เนาะขอบคุณหลายๆด้วยครับ
สวัสดีครับน้ำโตเกียวมิวสิกนะครับผมก็เป็นยังไงบ้างครับกับโชว์ในวันนี้นะครับผมละคร ชีวิตนะครับผมซีซั่น2นะครับผมก็เป็น EP แรกนะครับผมของที่ได้โชว์ศักยภาพของตนเองออกมานะผมก็ เต็มที่มากๆเลยนะครับผมก็เต็มที่สุดๆเลยนะครับผมก็ฝากพี่ๆแม่ๆทุกคนนะครับติดตามแล้วก็ คอยดูศักยภาพผมต่อไปเรื่อยๆนะครับผมว่าต่อไปนี้จะเอาอะไรออกมาแสดงโชว์นะครับ แต่วันนี้นะครับผมก็ขอขอบคุณนะครับผมกำลังใจช่อดอกไม้สวยๆนะครับจากมัมอ้อนะครับผมทางบ้านพี่กีตาร์นะครับผมแล้วก็ มาลัยของแขนนะครับผมกำลังจากแม่ฮักเบบีของชอปเปอร์นะครับผมแล้วก็กำลังใจมาลัยของแขนจากแม่ขวัญแม่ครับแม่คุณของน้องยูรินะครับแล้วก็ขอขอบคุณนะครับกำลังใจมาลัยของแขนจาก แม่แจ็คกี้จาก USA นะครับผมแล้วก็มาลัยของคอนะครับผมจาก มัมเอ็มนะครับผมแล้วก็ขาดไม่ได้เลยนะครับผมก็กำลังใจมาลัยจากด้อมบ้านครับคุณจิระหรือว่าเต้าหยองนะครับผมแล้วก็ขอขอบคุณนะครับบอสบิ๊กแล้วก็ ทุกทีมงานโตเกียวมิวสิกทุกๆคนนะครับผมเบื้องหน้าและเบื้องหลังเลยนะครับผมที่ support และก็สนับสนุนพวกเรามานะครับผมก็ขอบคุณทุกๆคนนะครับผมติดตามกันต่อไปนะครับแล้วเจอกันใหม่ EP หน้านะครับผมขอบคุณทุกคนนะครับ
ขอบคุณครับ อ้าวยังโอเคยังนะครับผมก็วันนี้ก็ขอบคุณทุกคนด้วยนะครับผมที่มาให้กำลังใจครับผมรู้สึกตื่นเต้นมากๆเลยกับเวทีชีวิตซีซั่น2ครับเพราะว่าซีซั่นแรกเล็บก็มาเป็นซีซั่นแรกเลยได้มาโตเกียวเข้าโตเกียวตอนซีซั่น1นะครับผมตอนนี้มาได้ขึ้นแสดงละครกับพี่ๆได้ขึ้นมาแสดงความสามารถกับพี่ๆครับรู้สึกดีใจมากๆผมแล้วก็ทุกคนเต็มที่กันมากๆเลยครับผมก็หวังว่าบอสจะมีเซอร์ไพรส์ซีซั่น3นะครับผมก็วันนี้อยากจะขอบคุณมาลัยจากแม่ฮักทุกคนด้วยนะครับผมขอบคุณแม่ฮัก สายลับนะครับผมจากบ้านเต้าอ้อนนะครับผมแล้วก็ขอบคุณมาลัยออนไลน์จากบ้านเต้าอ้อนนะครับผมที่ช่วยกันรวบรวมแล้วก็ค่อยๆเก็บออมมาอย่าง น่ารักนะครับผม <laughs> ครับผมแล้วก็ขอบคุณ นี่ครับผมมาลัยแม่ฮักสายลับนะครับผมที่ เข้ามาใหม่นะครับผมก็ยินดีต้อนรับนะฮะสายรับด้วยนะครับ แล้วก็นี่ครับผมอะไรจากแม่ฮักโมบ้านนะครับ ผมให้ลูกชายกำลังใจให้ลูกชายนะครับผมแล้วก็ขอบคุณ มาลัยน้ำใจจากพี่แนนนะครับแล้วก็จากบ้านฮักน้องยูริน่ารักมากครับครั้งก่อนก็เอามาให้นะครับผมก็ต้องขอบคุณมากๆครับขอบคุณ กำลังใจจากบ้านฮักน้องยูริด้วยนะครับแล้วก็ปีกสวยๆจากบ้านฮักพี่ ปุ๊เป้นะครับผมบ้านฮักจากตาอ้อนเองครับเพราะว่าแอบไป spoil ว่าแบบอยากได้ปีกนะครับแกก็ทำมาให้ก็ดีใจมากๆเลยขอบคุณพี่ปุ๊เป้มากครับท้ายนี้ครับเบสก็อยากจะขอขอบคุณทุกคนครับที่ให้กำลังใจแล้วก็ร่วมมา support ทุกคนในค่ายเพลงโตเกียวมิวสิกครับก็อยากให้ support กันไปนานๆรักกันไปนานๆนะครับผมก็ไว้เจอกัน EP หน้าครับผมแต่ว่าเวฟมีแผนว่าจะหยุดยาวนะทุกคนเอาไว้ติดตามกันในบ้านตะออนนะครับบ๊ายบาย
สวัสดีครับน้องลีโอโตเกียวมิวสิกนะครับวันนี้ก็เสร็จเรียบร้อยนะครับภารกิจเวทีชีวิตซีซั่น2นะครับใน EP ที่ 46 นะครับวันนี้ก็ได้รับแชมป์กลับไปนะครับวันนี้ก็ขอบคุณมากๆเลยนะครับอันนี้เป็น ช่อเรียกว่าช่อมาลัยนะครับจากพี่เฟิร์นกทมนะครับขออนุญาตวางนะครับ แล้วก็อันนี้นะครับเป็นช่อมาลัยนะครับสวยๆงามๆจากคุณแม่ฮานูนคนของใจนะคะขอบคุณแม่ฮานูนฮ่องกงมากๆเลยนะคะ แล้วก็อันนี้นะครับเป็นของแม่กิ๊กนะคะขอบคุณแม่กิ๊กแล้วก็น้องพีชมากๆเลยนะคะที่ให้กำลังใจเป็นช่อดอกไม้ช่อมาลัยแบบนี้มานะคะ แล้วก็อันนี้นะครับเป็นมาลัยจากพี่บอลดราก้อนนะครับให้มา500 บาทนะครับให้น้องลีโอนะครับแล้วก็ให้ย่าอาจด้วยนะครับย่าอาจก็ให้กำลังใจด้วยนะครับแล้วก็พี่เจนก็ให้ด้วยนะครับขอบคุณมากๆเลยนะครับแล้วก็อันนี้นะครับจะเป็นมาลัยห้อยคอนะครับจากแม่แจ็คกี้ USA นะครับขอบคุณพี่ป๊อกกี้ที่ทำมาลัยให้ด้วยนะครับแล้วก็อันนี้นะครับผมจาก เห็นไหมครับอันนี้จากแม่ฝนเมืองทองนะครับแล้วก็ลุงลงเมืองทองนะครับขอบคุณมากๆเลยนะครับ อันนี้นะครับจาก ติดกัน อันนี้จากแม่ฮักมาเลเซียนะครับจากแม่ FC มาเลเซียนะครับที่ทักมาทางแฟนเพจ Facebook นะครับเพจน้องลีโอโตเกียวมิวสิกนะครับขอบคุณมากๆเลยนะครับแล้วก็อันนี้นะครับเป็น นะครับอันนี้เป็นจากบ้านฮักน้องลีโอทางบ้าน Facebook นะครับก็จะมีแม่ๆตามนี้เลยนะครับได้ขอบคุณไปทาง Facebook แล้วนะครับแล้วก็มีจากแม่ๆทางไลน์ด้วยนะครับอันนี้จะเป็นแม่บ้านฮักน้องลีโอทางบ้านไลน์ด้วยนะครับอันนี้ก็ได้ขอบคุณไปทางบ้านไลน์แล้วนะครับผมแล้วก็อันนี้ครับจากแม่รัฐเยอรมันนะครับขอบคุณแม่รัฐมากๆเลยนะครับแล้วก็วันนี้ขอบคุณแม่กุ้งนะครับขอบคุณพี่บีครูหมวยแล้วก็แม่อึ่งนะคะขอบคุณนะครับที่มาให้กำลังใจทางด้านหน้าเวทีเลยนะครับพ่อโชคแม่แจ็คด้วยนะครับวันนี้ก็เต็มที่ที่สุดครับแชมป์2 ปีซ้อน
อ๋อมีพี่เกียวมาอยู่
สวัสดีครับ โอ้ย เป็นจังไหนเนี่ยเนาะ EP 46 นี่นะครับผมเสียวกันไปเนาะ เสียวกันบ่เนาะทางบ้านเนาะพี่น้องเอ้ย เป็นจังไหนเนี่ยเนาะม่วนกันบ่เนาะคอมเมนต์มาบอกกันหน่อยเด้อ เฮ้ย เสียวคัก ขอบพระคุณนะครับผมอะไรจากบ้านฮักน้องยูรินะครับผมแม่ขวัญเยอรมันนะครับ โอ้ย เยอรมันขวัญเพิ่นแม่ขวัญ แม่ขวัญนั่น แม่ขวัญระยองโอ้ไม่เยอรมันมาเลยเสีย แม่ขวัญระยองด้วยครับผมแม่ เฮ้ยสึกฮาสึกดาด้วยนี่ ขอบคุณมากนัก ครูชินจังก้องวายุด้วยนะครับผมที่เอ็นดูกล่องวายุครับครูชินจังนะครับผม แล้วก็ขอบพระคุณนะครับผมพี่สาวนะครับผมพี่สาวพี่จ๊าบนะครับผมขอบพระคุณนะครับผมที่ส่งกำลังใจมาให้วันนี้นะครับ แล้วก็สุดท้ายนะครับผมแล้วก็ ขอบพระคุณนะครับผมมาลัยนะครับผมจากด้อมกำลังใจก้องวายุนะครับผมที่ยัง support ที่ยังเอ็นดูก้องวายุนะครับผมที่ยังคุยน้ำก้องวายุอยู่นะครับผมเป็นปีหนึ่งแล้วสิ2 ปีแล้วนะครับผม EP นี่เป็นยังไงในเนาะในด้อมกระจายกันบ่ครับผมเอิ่นแม่แม่ทั้งฟินขับกลับมาได้บ่เนาะนี่เนาะโอ้ยขอบคุณหลายๆด้วยครับผมแล้วก็ขอบพระคุณนะครับผมขอบพระคุณน้ำใจนะครับผมมาลัยนะครับผมจาก <coughs> เกาหลีด้วยนะครับผมที่มีมาสุดท้ายนะครับในเพจค่ายนะครับผมขอบพระคุณนะครับผมฝากติดตาม EP หน้าเลยนะครับพี่น้องขอบคุณหลายๆครับ
สวัสดีครับ ก็สวัสดีนะครับ สวัสดีพี่ๆแม่แม่ FC โตเกียวมิวสิกทุกคนนะครับ วันนี้แม็กนะครับ แม็กซ์สรันจากบ้านสรวนนะครับ ก็ขอขอบคุณนะครับ มาลัยน้ำใจจากทุกๆคนเลยนะครับเพราะว่าสิเป็นบ้านฮักกันบอสบิ๊กบ้านฮักกันโตเกียวมิวสิกบ้านฮักพี่ๆนะครับ FC ศิลปินนะครับแดนเซอร์หรือว่าทีมงานเบื้องหลังทุกๆคนนะครับ ก็ขอบคุณมาลัยน้ำใจวันนี้ขอบคุณทุกกำลังใจที่ดีนะครับที่มีให้เฮาใน EP นี้นะครับเป็น EP ชีวิตนะครับของ ทีมงานโตเกียวของเราที่ได้มาแสดงศักยภาพนะครับหวังว่าวันนี้ทุกๆคนจะมีความสุขแล้วก็สนุกไปกับโชว์ของพวกเราทั้ง 4 ทีมนะครับมื้อนี้แม็กอาจสิบ่ได้มาบอกว่า FC จากแม่ๆผู้ใดแน่แต่ว่ามืออื่นนะครับเดี๋ยวแม็กซิมาอัปเดตเนาะว่าจากแม่ๆผู้ใดแน่นะครับแต่ว่าขอบคุณทุกๆกำลังใจนะครับเป็นแรง support แล้วก็อยากให้ทุกคนนะครับมีความสุขกับโชว์ทุกๆโชว์ที่เราได้นำเสนอไปเนาะหวังว่าแม่ๆทุกคนจะเห็นศักยภาพของพี่ๆน้องๆทีมงานของเราทุกๆคนนะครับว่าทีมงานของเราตั้งใจทำหน้าที่ทำผลงานเพื่อความสุข แล้วก็เพื่อความ happy ของทุกคนนะครับหวังว่าทุกคนจะมีความสุขนะครับ แล้วเจอกันใน EP หน้านะครับ ขอบคุณสำหรับกำลังแรงใจกำลัง support นะครับหวังว่าทุกคนจะอยู่ด้วยกันไปนานๆนะครับแม็กซ์รันบ้านสรวนขอบคุณครับบ๊ายบาย
สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆ แม่ๆ ทุกคนเลยนะคะ สวัสดี FC โตเกียวมิวสิกทุกท่านนะคะ ก่อนอื่นต้องขอขอบคุณนะคะ ท่านคณะกรรมการขอบคุณผลคะแนนโหวตจากพี่ๆ แม่ๆ ทางบ้านทุกๆท่านเลยนะคะ ที่โหวตมาให้พวกเราจนได้รับรางวัลนะคะ ได้รับรางวัลผลโหวตที่มากที่สุดแล้วก็รางวัลชนะเลิศในวันนี้นะคะ ขอบคุณทุกๆกำลังใจเลย ขอบคุณทุกแรง support ขอบคุณความฮักความแพงจาก FC ทุกท่านนะคะ วันนี้ก็แต่ละทีมก็แสดงออกมาแบบได้เต็มที่ แล้วก็แสดงศักยภาพของตัวเองออกมาได้แบบ เต็มร้อยนะคะ ก็ ผลคะแนนวันนี้อาจจะ ไม่ได้เป็นตัวตัดสินว่าทีมไหนเก่งที่สุด แต่ก็ขอบคุณทุกๆคะแนนขอบคุณทุกๆกำลังใจเลยนะคะ ขอบคุณพี่ๆทีมงานทุกๆคนขอบคุณบอสบิ๊กผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์นะคะ ขอบคุณ อาจารย์นักดนตรีขอบคุณพี่ๆทีมงานทั้งเบื้องหน้าเบื้องหลังขอบคุณแม่ๆ FC ทุกๆท่านเลยนะคะ วันนี้ขอบคุณมาลัยนะคะ จากพี่เอิงนะคะ ขอบคุณ แม่ขวัญระยองนะคะ แม่คำน้องยูรีนะคะ แล้วก็ พี่ฮักไม่ออกนามน้องตาหวานนะคะ แล้วก็ขอบคุณมาลัยออนไลน์อีก 20,000 บาทนะคะ จากพี่ฮักไม่ออกนามเหมือนกันนะคะ แล้วก็ ที่สำคัญที่ขาดไม่ได้เลยนะคะ ขอบคุณด้อมฮักอีหลาตาหวานนะคะ ขอบคุณความฮักความแพงจากพี่ๆแม่ๆทุกท่านนะคะ ที่คอยส่งมอบมาให้หนูขอบคุณที่เอ็นดูหนูนะคะ EP หน้าจะเป็นอะไรฝากทุกคนติดตามด้วยนะคะ
สวัสดีครับผมตอนนี้ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม EP ที่ 46 นะครับผมเวทีชีวิตครับก็ขอขอบคุณมาลัยนะครับผมขอบคุณ โอปป้านะครับผมคิมยองโฮแล้วก็แม่แววเกาหลีนะครับผมขอบคุณหลายๆนะครับผมขอบคุณช่อดอกไม้ครับขออนุญาตวางนะครับผมเพราะว่าหลายแห้ง นี่นะครับผมขอบคุณบ้านฮักแพงน้องยูรินะครับผมบ้านฮักหนึ่งบ้านฮักสองนะครับผมขอบคุณหลายๆเด้อครับ เดี๋ยวขอบคุณกันละนะครับผม อันนี้ขอบคุณ แม่บูนนะครับผมแม่บูนแม่เขาน้องยูรินะครับผมขอบคุณหลายๆเด้อครับ ขอบคุณแม่สุนิตนะครับผมแล้วก็ แม่เฟิร์น มีปอนะครับผมแล้วก็ แม่เอ๋นะครับผมขอบคุณหลายๆเด้อครับอันนี้กำลังใจจากแม่แอ๋วคนสวยนะครับผมแม่แอ๋วคนสวยขอบคุณมากๆนะครับ ฝั่งหนึ่งนะครับผมกำลังใจจาก กำลังใจเต้าแก้ม แม่วลินะครับผมขอบคุณหลายๆเด้อครับผม อันนี้ พี่สาวนะครับผมแม่ฮักน้องยูริขอบคุณเด้อครับผม ยูริคือที่หนึ่งในใจปาร์ตขอบคุณหลายๆนะครับ อันนี้ขอบคุณแม่หมวยนะครับผมขอบคุณมากๆครับ
อ๋ออันนี้อะไรครับ <laughs> แม่ฮักมักแต่งนะครับผมเต้ายูริขอบคุณเด้อครับผมขอบคุณหลายๆครับกับช่อใหญ่เฮานะครับผมช่อใหญ่ ยินดีกับคมชัดลึกอวอร์ดนะครับผมไม่ได้ที่หนึ่งแต่น้องเป็นที่หนึ่งในใจของแม่แม่เสมอนะครับผมขอบคุณนะครับผมขอบคุณ แม่ขวัญระยองนะครับผมขอบคุณเด้อครับ เอาเดี๋ยวเอาเชิญรายการก่อนนะครับ ครับ ครับผมขอบคุณแม่ขวัญระยองนะครับผมสำหรับมาลัยทั้งสองอันนะครับผมขอบคุณแม่ขวัญระยองหลายๆเด้อครับ EP 46ที่ชมกันได้นะครับเวทีชีวิตว่าน้องยูรีว่าทีมบีเป็นจังไดแต่ว่ากะขอบคุณสำหรับแชมป์ครับผมขอบคุณครับ